เจริญบ้าน
มันแปดสิบตารางวาคู่คู่ละสี่สิบตารางวา
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวัน ตำตำดูไทยดำรับแค่
ที่เรา
หวานแร